แม้จิตอาสาจะมีความรวดเร็วและคล่องตัว แต่ก็มีข้อจำกัดที่สำคัญในด้านความยั่งยืน และการวางแผนระยะยาว การช่วยเหลือของจิตอาสามักเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า และพึ่งพาแรงศรัทธาและการบริจาค ซึ่งอาจไม่ต่อเนื่อง และไม่สามารถรองรับการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ ที่ต้องการงบประมาณมหาศาล และการประสานงานระหว่างภาคส่วนต่างๆ ได้อย่างเป็นระบบ ตรงจุดนี้เองที่รัฐยังคงมีบทบาทสำคัญ และเป็นผู้รับผิดชอบสูงสุดในการดูแลประชาชนในระยะยาว การตัดพ้อของชาวบ้านจึงไม่ได้หมายความว่ารัฐไม่จำเป็น แต่เป็นการเรียกร้องให้รัฐเข้ามาทำในส่วนที่จิตอาสาไม่สามารถทำได้ นั่นคือการวางแผนฟื้นฟูที่มั่นคง การจัดสรรทรัพยากรทางการแพทย์ และสาธารณูปโภคที่จำเป็นอย่างต่อเนื่อง และการสร้างระบบป้องกันภัยพิบัติในอนาคต ความท้าทายจึงอยู่ในการหาวิธีที่รัฐจะสามารถผสานความรวดเร็วของจิตอาสา เข้ากับความยั่งยืน และอำนาจตามกฎหมายของรัฐเอง หากรัฐยังคงทำงานช้า ความเสียหายในระยะยาว ต่อเศรษฐกิจและสังคม จะทวีความรุนแรงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว รัฐบาลเองที่จะต้องแบกรับต้นทุนการฟื้นฟูที่สูงขึ้นมาก